เฉลิมฉลองการมอบประกาศนียบัตรวัน นี้
Of the Doctor of Divinity
ประกาศนียบัตรปริญญาดุษฎีบัณฑิต
upon your worthy servants.
เหนือผู้รับใช้ของพระองค์
Please welcome
ให้เราต้อนรับนะคะ
our officiants of the conferment
ผู้ที่จะรับปริญญาในวันนี้นะคะ
and the candidate for doctorate conferment.
ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์หรือปริญญาเอกนะคะ
These candidates have demonstrated exceptional accomplishment
ผู้ที่จะเข้ารับปริญญานี้ได้สำแดงให้เห็นถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
and contributions to the field of divinity.
และเป็นการที่ส่งเสริมในเรื่องของศาสนศาสตร์
With a career dedicated to serving and leading others
ด้วยชีวิตแห่งการรับใช้และการนำผู้อื่น
in their faith and spiritual journeys,
ในความเชื่อและในเส้นทางฝ่ายวิญญาณ
their commitment to fostering understanding
ความที่ท่านเหล่านี้ได้อุทิศตัวและได้นำพาความเข้าใจให้กับผู้อื่นนั้น
and compassion with their scope of influence
และในความรักเมตตาที่ท่านได้ให้กับผู้ที่ท่านดูแลอยู่
has left a lasting impact on the lives of many.
เป็นสิ่งที่เป็นอิทธิพลผลกระทบที่มีนิรันดร์ในชีวิตของคนเหล่านั้น
And in our humble assessment,
ด้วยการที่เรานั้นได้เห็นถึงคุณค่าเหล่านี้ด้วยความถ่อมใจของเรา
they have satisfactorily complied with all the requirements prescribed by the seminary for such honor.
ผู้ที่จะรับปริญญาในวันนี้นั้นได้ตรงตามข้อกำหนดของเราในการที่จะรับปริญญา
Our candidates, a Doctor of Divinity.
ค่ะผู้ที่จะเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของเรา
The conferment of the honorary degree of the Doctor of Divinity
การมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์
is prestigious recognition
เป็นการระลึกถึงด้วยการให้เกียรติอย่างมาก
that is reserved for individuals who have made significant contribution
เป็นสำหรับผู้ที่ได้ทำกิตติคุณ
to the field of divinity.
ในเรื่องของศาสนศาสตร์
Although it is only conferred and not earned,
แม้ว่าเป็นสิ่งที่เราเป็นผู้ที่มอบให้ไม่ใช่สิ่งที่คนเหล่านี้นั้นได้แสวงหาเพื่อที่จะได้รับ
through course studies,
ไม่ใช่สิ่งที่จะไปเรียนเพื่อจะได้รับปริญญานี้
it is still considered the highest religious doctorate.
แต่ถือว่าเป็นปริญญาเอกปริญญาดุษฎีบัณฑิตที่สูงสุด
Because it is generally awarded only for outstanding accomplishment in the ministry.
เพราะว่าเป็นปริญญาที่มอบให้กับผู้ที่ได้รับความสำเร็จสูงสุดในการรับใช้เท่านั้น
We are conferring this title.
เราได้มอบตำแหน่งนี้
Reverend Siriporn Piyatassanapong,
ศาสนาจารย์สิริพรปิยทัศนพงศ์
Reverend Andrea Joy McGowan,
ศาสนาจารย์แอนเดรียจอยแมคโกเวน
and Reverend Alfredo B. Galilino.
และศาสนาจารย์อัลเฟรโด บีกาเลียโน
Based on their more than 20 years of fruitful ministries,
อยู่บนพื้นฐานของพันธกิจที่เกิดผลอย่างมากกว่า 20 ปีของท่าน
the
President of the Kairos Theological Seminary International, in accordance with the biblical principles and the laws of the Republic of the Philippines, upon the recommendation of the Seminary Council, and by virtue vested upon me by the Board of Trustees, hereby confer upon you the honorary degree of Doctor of Divinity, admitting you to all the rights and privileges and honors. Congratulations and God bless you.
ข้าพเจ้าในฐานะที่เป็นประธานของวิทยาลัยนักคริสตศาสตร์นานาชาติไครอส ดร.โรเบิร์ต เนรี ในวันนี้ด้วยหลักการทางพระคัมภีร์และกฎเกณฑ์แห่งประเทศฟิลิปปินส์จากการที่สภาได้แนะนำชื่อของท่านเหล่านี้โดยทางกรรมการขณะนี้ข้าพเจ้าขอมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้ในด้วยเกียรติและด้วยเกียรติสูงสุดขอแสดงความยินดีและขอพระเจ้าทรงอวยพรท่าน
ไม่มีสิ่งใดผู้ใดสามารถเทียบเทียมพระองค์รักพระองค์ลึกเท่าไรลึกล้ำกว่าท้องทะเลในคืนมืดมิดของข้าทรงเป็นดังดวงตะวันทรงรักอย่างอัศจรรย์และข้าร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดีพระองค์ดีทรงดีทรงดีและข้าร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดีพระองค์ดี